พี่น้องชาวราศีเมษครับในช่วงเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีเส้นทางของ Wheel of Fortune ขุมทรัพย์มหาสมบัติโชคลาภวาสนา ความร่ำรวยความสมบูรณ์แบบ ชีวิตของท่านจะพลิกเปลี่ยนไปสู่จุดนั้นได้อย่างไรมากน้อยขนาดไหนรวมทั้งมีดวงของจักรพรรดินีอยู่ในเส้นทางด้วยนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเข้ามาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีเมษครับ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีเมษในช่วงเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการพยากรณ์ด้วย ใช้ไพ่ทาโร่นะครับและก็พยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ โอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีความเป็นไปได้ ไม่น้อยเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอความกรุณาโปรดใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพราะว่ามันอาจจะไม่ตรงกับชีวิตของท่านนะครับอย่างไรก็ตามก็ขอให้ดูกันเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์แล้วเลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดไปสร้างเสริมกำลังใจแนวทางชีวิตของท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮัก ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าเราชาวราศีเมษคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่กันนะครับ พี่น้องชาวราศีเมษคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมโดยการนับแบบโหราศาสตร์ไทยหรือว่าคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนโดยการนับแบบโหราศาสตร์ของตะวันตก พี่น้องจะเลือกนับแบบไทยหรือว่าแบบทางตะวันตกก็เลือกเอาได้ตามชอบใจนะครับ หรือว่าคนที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีเมษก็เข้ามาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาเริ่มต้นดูว่าดวงของชาวราศีเมษในช่วงเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรบ้างมีอะไรดีโดดเด่นเป็นพิเศษหรือว่ามีจุดไหนควรระวังมาดูกันได้เลยนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการงานเส้นทางการงานของชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรบ้างมาเริ่มต้นตรงจุดที่หนึ่งเป็นเดวิลนะครับพี่น้องชาวราศีเมษครับคำว่าเดวิลนะครับเรื่องของการงานอาจจะมีงานเข้ามาเยอะการติดต่องานการที่เราจะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆเปิดกว้างขึ้นมาด้วยนะครับคือเส้นทางงานของการงานนั้นมีเข้ามาตลอดเพียงแต่ว่านะครับอาจจะมีจุดที่ควรระวัง เพราะว่าการติดต่องานการที่จะตกลงสัมพันธ์สัญญาใดๆก็ตามในช่วงนี้อาจจะมีข้อผิดพลาดทางเทคนิคทางเงื่อนไขหรือไม่ก็อาจจะเจอคนที่ไม่จริงใจต่อกันในการที่จะติดต่องานเข้ามาด้วยนะครับ พี่น้องชาวราศีเมษก็ต้องใส่ใจในรายละเอียดเรื่องข้อถูกต้องข้อมูลพื้นฐานทั้งหลายทั้งปวงรัดกุมรอบคอบด้วยนะครับเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็อาจจะมีคนชักจูงคนแนะนำเข้าไปทำธุรกิจบางอย่างซึ่งมันให้ผลประกอบการที่ดีนะครับค่าตอบแทนโน่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดแต่ว่าเบื้องหลังอาจจะไม่ชัดเจนคลุมเครือปกปิดหรือไม่ก็อาจจะมีธุรกิจลักษณะที่มันสีเทาๆไม่โปร่งใสเท่าไหร่นักด้วยนะครับซึ่งพี่น้องชาวราศีเมษก็ต้องจัดการดูแลดูแลชัดเจนขึ้นและมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็น เก้าเหรียญนะครับพี่น้องชาวราศีเมษในช่วงเดือน มีนาคมนะครับมีเส้นทางของการเงินที่ควบคู่กับการทำงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นเป็นพิเศษมากๆจิต ติดต่อ ทำงานเจรจาธุรกิจต่างๆจะมีโอกาสประสบผลสำเร็จได้มากกว่าเสียมีผลตอบรับที่ดีเน้นไปที่ท่านสุภาพสตรีด้วยนะครับจะโดดเด่น ในเรื่องของการติดต่องานด้วยนะครับมีรายรับมีรายได้มีความสุขมีอะไรดีๆเข้ามาด้วยนะครับในการเจรจาตกลงเรื่องของธุรกิจการงานนะครับทำงานได้พึ่งพาตัวเองได้แบบสบายๆเลยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นเรื่องของแปดเหรียญนะครับแปดเหรียญคือเรื่องของการเงิน ค่าตอบแทนรายรับรายได้ที่ควบคู่กันมากับอาชีพเสริม อาชีพที่พี่น้องชาวราศีเมษทำในช่วงนี้เน้นไปที่เรื่องของการที่อาจจะเป็นงานฟรีแลนซ์งานที่ใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ส่วนตัวพิเศษความชำนาญเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ก็จะสร้างโอกาสของการเงินได้ดีเยี่ยมไม่แพ้งานประจำนะครับหรือไม่บางคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วนะครับเสาร์อาทิตย์วันหยุดก็ทำงานเพิ่มเติมขึ้นมาเป็นอาชีพเสริมขึ้นมาแล้วก็จะมีรายได้ที่ดีเข้ามาด้วยไม่น้อยเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นภาพของการงานเป็นภาพรวมนะครับงานเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานจรงานฟรีแลนซ์อาชีพเสริมล้วนเป็นโอกาสดีๆสำหรับชาวราศีเมษที่จะสร้างให้ตัวเองมีความมั่นคงขึ้นมาในเรื่องของอาชีพการงานแต่ว่าก็มีจุดที่ควรระวังเรื่องสัญญาการเจรจาตกลง อาจจะมี งานบางส่วนบางชิ้นบางคนที่มาติดต่องานนะครับอาจจะไม่มีความโปร่งใสหรือว่ามีธุรกิจที่ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นักด้วยนะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับท่านที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่สองเป็นเรื่องของการเงินพี่น้องชาวราศีเมษจะมีเส้นทางการเงินเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นหนึ่งดาบนะครับพี่น้องชาวราศีเมษครับการตัดสินใจใดๆก็ตามเกี่ยวกับเรื่องของการเงินในช่วงเดือน มีนาคมนี้นะครับมีผลสำคัญต่อชีวิตของท่านนะครับจะจ่ายจะใช้สอยอย่างไรจะลงทุนทำธุรกิจอะไรขอให้ตรวจสอบให้ดีๆนะครับป้องกันข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นอย่าใช้แต่ความอยากได้อย่าใช้แต่อารมณ์หรือว่าการที่ใครสักคนหนึ่งชวนเข้าไปทำอะไรก็จะลงมือทำโดยที่ไม่มีความละเอียดรอบคอบนั้นก็อาจจะเป็นผลเสียด้วยนะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางขอให้ชัดเจนมีเหตุมีผลมีองค์ประกอบอะไรที่มันละเอียดรอบคอบก่อนค่อยลงมือทำนะครับเพราะว่านั่นคืออนาคตนั่นคือการเปลี่ยนแปลงจุดที่สำคัญในเส้นทางของการเงินด้วยนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นเด็กถือดาบอันนี้ก็เป็นส่วนของค่าใช้จ่ายจุดที่ควรระวังด้วยนะครับพี่น้องชาวราศีเมษครับอาจจะมีเรื่องของลูกน้องบริวารลูกหลาน คนที่เรารับผิดชอบดูแลอาจจะทำให้มีความเดือดร้อนเรื่องของการเงินต้องจัดการต้องแก้ไขต้องดูแลเป็นพิเศษในช่วงเดือนมีนาคมนะครับไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามในเมื่อเป็นภาระหน้าที่ก็ต้องจัดการตามบทบาทตามหน้าที่ที่ควรจะทำแต่ว่าก็ต้องใส่ใจในละเอียดดูแลด้วยความรอบคอบด้วยเหมือนกันนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของการเงินนะครับเป็นหกเหรียญอันนี้ก็เป็นเรื่องของรายละเอียดการเงินนะครับอันนี้มีรายรับมีรายได้มีเงินเข้ามา แต่ว่าก็จะมีรายจ่ายที่มันหมุนออกไปตลอด ซึ่งท่านจะต้องควรใส่ใจดูแลบริหารจัดการด้วยความรอบคอบนะครับบางทีท่านอาจจะเป็นคนใจบุญชอบช่วยเหลือคนอื่นเยอะแยะไปหมดในช่วงนี้นะครับก็จะทำให้ได้เงินมาจ่ายเงินออกไปได้เงินมาจ่ายออกไปอยู่ตลอดในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ ภาพรวมของการเงินคือความละเอียดความรอบคอบการใส่ใจในเรื่องของการบริหารการจัดการเรื่องของการเงินรวมทั้งการดูแลลูกน้องบริวารคนที่เรารับผิดชอบคนที่เราห่วงใยอาจจะเป็นลูกหลานก็ได้นะครับอันนี้ส่วนนี้ก็อาจจะมีส่วนในเรื่องของการเงินด้วยนะครับรวมทั้งการใช้มาจ่ายไปการวางแผนจัดการดีๆนั้นเป็นภาพที่ พี่น้องชาวราศีเมษไม่ควรมองข้ามใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ก็จะทำให้สถานะการเงินของท่านมีความมั่นคงได้นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สามในเรื่องของความรักเส้นทางความรักชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรมาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งนะครับเป็น แปดเจ็ดไม้เท้านะครับขออภัยเจ็ดไม้เท้าคือเรื่องของการแข่งขัน เชื่อมโยงกับเรื่องของ การงานด้วยนะครับพี่น้องชาวราศีเมษครับความรักยังเชื่อมโยงกับเรื่องของการเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่ของการงานนะครับนั่นหมายความว่าคนที่เรามีความรักด้วยคนที่เรา อยู่ด้วยนะครับอันนี้กำลังจะเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่ของการงานเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นนะครับมีโอกาสดีๆในเรื่องของการงานหมุนเข้ามาตลอดในช่วงเวลานี้นะครับแม้ว่าจะเหนื่อยจะหนักนิดนึงจะมีการแข่งขันกันบ้างอะไรบ้างแต่สุดท้ายโอกาสก็คือความที่จะเป็นผู้มีความสมหวังนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองในเรื่องของความรักครอบครัวนะครับเป็นดวงของ Wheel of Fortune นะครับอันนี้กงล้อของโชคลาภของมหาสมบัติทรัพย์สินเงินทองจะพลิกเปลี่ยนชีวิตของพี่น้องชาวราศีเมษ ให้เดินหน้าต่อไปแบบผ่านความยุ่งยากผ่านอุปสรรค แล้วก็จะพบความสมหวังนะครับอ้าวร่ำรวยมีครอบครัวที่ดีขึ้นพบคนที่ถูกใจคนที่ใช่คนที่พลิกชีวิตของท่านจากจุดที่ตกต่ำล้มเหลวไปสู่จุดที่มีความมั่นคงรวมทั้งมีโชคมีลาภมหาศาลเข้ามาด้วยนะครับนี่เป็นตำแหน่งที่เชื่อมโยงกับความรักความเข้าใจซึ่งกันและกันบทบาทชีวิตของท่านก็จะพลิกแบบหน้ามือเป็นหลังมือก็เป็นไปได้นะครับอันนี้เป็นส่วนของการพลิกชีวิต พลิกครอบครัวสถานการณ์ต่างๆทั้งหลายทั้งปวงจากจุดที่ไม่ค่อยดีไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมมีความสมหวังมีความสุขมีความก้าวหน้ารุ่งเรืองเข้ามาด้วยนะครับอันนี้เป็นตำแหน่งที่ดีมากๆนะครับความรักจะนำสิ่งที่ดีๆมาให้โชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะช่วยกันสร้างสิ่งที่ดีๆเข้ามาด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นสามถ้วยนะครับอันนี้ก็สมหวังแล้วทีนี้นะครับจากอุปสรรคจากความยุ่งยากทั้งหลายทั้งปวงดวงความรักก็จะเจิดจ้าขึ้นมามีความสมหวังมีงานเลี้ยงความรื่นเริงเข้ามาในช่วงเวลานี้คนที่รอคอยความรักจะสมหวังอาจจะมีงานแต่งงานเลี้ยงที่ดีๆเข้ามาด้วยนะครับมีความสมหวังในครอบครัวในเรื่องของความรักเต็มที่ในช่วงเดือนมีนาคมนะครับอันนี้เป็นภาพความรักที่ชัดเจนรุ่งเรืองก้าวหน้ามีความร่ำรวยพบสิ่งที่ดีๆเปลี่ยนแปลงพลิกชีวิตได้ดีมากๆและก็จะมีความสมหวัง ในเรื่องของความรักมีความรื่นเริงมีงานเลี้ยงมีความสนุกสนานเต็มที่ในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนของทิศทางแนวทางการแก้ไขปัญหาอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงจะต้องแก้อย่างไรจะเดินหน้าอย่างไรนะครับพี่น้องชาวราศีเมษเข้ามาดูกันครับ เริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นดวงของจักรพรรดินีอยู่ในตำแหน่งของอนาคตทิศทางที่ท่านกำลังจะก้าวเดินสู่จุดนั้นนะครับมีโอกาสเปลี่ยนแปลงมีโอกาสของความก้าวหน้ามีโอกาสของความสำเร็จสมหวังมีความสุขมากๆนะครับเพราะเป็นดวงสูงสุดของสุภาพสตรีในตำแหน่งของดวงจักรพรรดินีนั้นคืองานดีมากนะครับงานดีมากการเงินดีเยี่ยมมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆนับเงินมีความสุขมีความเพลิดเพลินกับสถานะและความมั่นคงต่างๆดีเยี่ยมองค์ประกอบของความรักก็สุดยอด ดีมากๆนะครับจะได้รับความไว้วางใจมีความรักเกิดขึ้นมามีความสุขมีความสมหวังด้วยนะครับอันนี้เป็นตำแหน่งที่ใครๆก็ปรารถนาถือว่าสุดยอดของดวงในสำหรับท่านสุภาพสตรีด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สองในส่วนนี้นะครับเป็น อัศวินดาบนะครับการเดินหน้านะครับอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคที่จะต้องแก้ไขต้องจัดการชีวิตไม่ได้หยุดนิ่งเท่าไหร่นักนะครับมีอะไรใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับนั่นคือการเดินทางบางคนมีการเปลี่ยนแปลงงานบางคนมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามนะครับในทิศทางแนวทางเป็นสองดาบนะครับอย่างไรก็ต้องก็ต้องย้อนกลับไปดูตำแหน่งของการเงินด้วยนะครับว่าท่านต้องบริหารจัดการเรื่องของการเงินด้วยนะครับเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นมานะครับแม้ว่าดวงดีทรัพย์สินเงินทองที่มันหมุนเข้ามาเยอะแยะนะครับแต่ก่อนจะถึงจุดนั้นท่านอาจจะต้องดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทด้วยในเส้นทางของการเงินระมัดระวังรอบคอบเพื่อที่เราจะได้สร้างอนาคตสร้างตัวเองให้มีความมั่นคงขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าชีวิตก็ยังเป็นเหรียญที่อยู่ในสองด้านเสมอนะครับว่าอาจพลิกจากด้านหนึ่งไปสู่ด้านหนึ่งได้ก็ยังดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทเพื่อความมั่นคงในเรื่องของอนาคตของท่านด้วยนะครับอันนี้เป็นทิศทางแนวทางอนาคตที่จะมีความสดใสมีความสมหวังมีความก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นนะครับ ประการต่อมานะครับเรายังมีไพ่ทาโร่ใบที่สิบสาม ใบสุดท้ายในการที่จะให้คำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับพี่น้องชาวราศีเมษนะครับเป็นอะไรมาดูกันนะครับเป็นอัศวินถ้วยละเอียดรอบคอบ พิจารณาดีๆก่อนตัดสินใจทำอะไรนะครับอันนี้ยังเป็นส่วนสำคัญในสาระที่เป็นหลักๆของชีวิตชาวราศีเมษอยู่นะครับอย่าใจร้อนอย่าแก้ไขปัญหาด้วยอารมณ์อย่าใช้แต่ความโมโหโทโสในการที่จะจัดการเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับละเอียดละออรอบคอบแล้วท่านก็จะเห็นแสงสว่างท่านจะพบทางเดินที่มั่นคงขึ้นและโอกาสต่างๆก็จะดีขึ้นนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีเมษในช่วงเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเส้นทางของการงานนะครับอาชีพของท่านก็จะเติบโตมั่นคงขึ้นก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นมีงานเข้ามาตลอดมีการติดต่องานมีการที่ จะร่วมทำงานกับคนจำนวนเยอะๆเพียงแต่ว่าต้องใส่ใจในรายละเอียดงานบางงานคนบางคนที่เข้ามาติดต่ออาจจะไม่ได้จริงใจไม่จริงจังกับเราเท่าไหร่นักหรือว่าอาจจะปกปิดเงื่อนไขบางอย่างบางธุรกิจด้วยเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดหรือป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นพี่น้องชาวราศีเมษก็ต้องตรวจสอบในส่วนนี้ให้ดีๆด้วยนะครับเส้นทางของการงานและการเงินของท่านก็จะเดินหน้าต่อไปแบบมีความมั่นคงรวมทั้งอาชีพเสริมทั้งหลายทั้งปวงก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้พี่น้องชาวราศีเมษมีรายได้เป็นกอบเป็นกำมีกำไรมีผลงานและมีเงินดีๆเข้ามาในช่วงเวลานี้ด้วยนะครับส่วนเส้นทางของการเงินนะครับแม้ว่านะครับรายรับรายได้จะดีมีเงินเข้ามาตลอดนะครับแต่ว่ารายจ่ายก็มีอยู่ไม่น้อยเช่นเดียวกันนะครับรวมทั้งเรื่องของการตัดสินใจ อะไรจะลงทุนอะไรขอให้มีความละเอียดรอบคอบนะครับพี่น้องชาวราศีเมษครับเพราะว่ามันจะมีผลโดยตรงต่อชีวิตของท่านด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเรามีเงินเยอะๆคิดอยากจะทำอะไรก็ทำตามใจนั้นคงจะไม่ใช่เป้าหมายที่ดีนักนะครับก็ขอให้ละเอียดรอบคอบรวมทั้งการดูแลลูกน้องพนักงานเรื่องของคนในบังคับบัญชานะครับลูกหลานของท่านนะครับอาจจะสร้างปัญหาในเรื่องของการเงินด้วยนะครับก็ต้องดูแลจัดการในส่วนนี้ด้วยความรอบคอบด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วนทิศทางความรักจะนำสิ่งดีๆมาให้จะพลิกชีวิตของพี่น้องชาวราศีเมษให้ฟื้นฟูให้กลับมีความมั่นคงให้มีความร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองมีอนาคตที่สดใสมากๆพลิกชีวิตได้เป็นดวงของขุมทรัพย์มหาโชคลาภที่จะหมุนเข้ามาในเส้นทางของครอบครัวด้วยความรักของท่านนะครับนี่คือการเติบโตเปลี่ยนแปลงชีวิตที่น่าพอใจมากๆอนาคตของท่านคือความสมหวังในเรื่องของความรักพลิกชีวิตได้นะครับอันนี้คือความมั่นคงที่ พลิกได้นะครับส่วนอนาคตต่างๆมีความสำเร็จมีความมั่นคงมีความสุขมีความรุ่งเรืองขึ้นในเรื่องของการงานการเงินด้วยความรักโดยเฉพาะเรื่องของการเงินมีความมั่นคงมากๆนะครับรายรับเป็นจำนวนเยอะๆนะครับซึ่งหมอฮักก็คงจะไม่บอกว่าเท่าไหร่นะครับถือว่าดีมากๆในเส้นทางของการเงินนะครับเพียงแต่ว่าขอให้ดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามอะไรโครงงานบางอย่างหรือว่าแนวทางการตัดสินใจทั้งหลายทั้งปวงขอให้รอบคอบละเอียดเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นมาโดยที่เราประมาทหรือไม่รู้ตัวด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีเมษนะครับเอาละครับวันนี้หมอฮักพยากรณ์ดวงของพี่น้องที่เกิดในราศีเมษในช่วงเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาครบ ทุกเรื่องแล้วนะครับเอาตามนัยยะของการพยากรณ์ไม่ว่าจะเป็นการเป็นเงินเป็นความรักเป็นแนวทางทิศทางการแก้ไขปัญหานะครับตาม รูปแบบของการพยากรณ์ที่ได้ทำมานะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางและก็เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะนะครับโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเลือกเอาดูเอาแนวทางทิศทางดีๆไปปรับใช้กับชีวิตนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูได้ยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักเอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ชาวราศีเมษทุกท่านทุกคนนะครับจงผ่านพ้นจากอุปสรรคความยุ่งยากความลำบากใจให้ได้พบกับความสำเร็จความสมหวังมีทรัพย์สินเงินทองมีการงานมั่นคงและมีความรักที่ลงตัวสมบูรณ์แบบมีความสุขมีความรุ่งเรืองมีเงินไหลมาเทมานะครับและก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงมีสิ่งที่ดีๆตามมากันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ